ใต้แป้นสตอรี่ ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ แต่ละทีมใน เอ็น บี เอ เนี่ยก็มีการขยับขยายตัวผู้เล่น มีการดึงผู้เล่นขาเข้าและขาออก เสริมทัพเพื่อหวังลุ้นแชมป์กันนะครับ วันนี้สื่อหลักอย่าง Sports Illustrated เนี่ยได้ออกมาตัดเกรดว่าแต่ละทีมเนี่ยมีการปรับเกรดกันแบบว่าทีมนี้ทำได้ดี ทีมนี้ทำไม่ค่อยดี มาดูกันว่าแต่ละทีมเนี่ยเขาวิเคราะห์ออกมาแบบไหนนะครับ เริ่มกันที่ทีมแรกเลยนะครับ นั่นคือดัลลัสมาวลิก ดัลลัสมาวลิกเนี่ยเขาบอกว่าการที่พวกเขาเนี่ยเสียจาเรนบันสันไปเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ นี่คือผู้เล่นที่มีฟอร์มที่ดีในปีที่ผ่านมา ขาเข้าพวกเขาได้คริสเตียนวูดมา คริสเตียนวูดเป็นผู้เล่นที่เล่นวงในก็ได้ เล่นวงนอกก็ดี ดูดีมีอนาคต แต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองในเกมเพลย์ออฟได้ เขาได้จาเวลเมกกีมาเสริมทัพอีกหนึ่งคน แม็กกี้เป็นเซนเตอร์ประสบการณ์สูง ซึ่งดัลลัสมาวลิกเนี่ยขาดเซนเตอร์ที่มันเป็นเสาหลักอยู่ เขามองว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆ และการเล่นร่วมกันระหว่างแม็กกีกับวูดเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะปรับกันลงตัวไหมเคมีจะเข้ากันหรือเปล่า แต่เขาเชื่อเหลือเกินว่าการมีลูก้าดอนชิตอยู่เนี่ย ลูก้าดอนชิตจะ control เกมและพาดัลลัสมาวลิกเข้าที่เข้าทาง เขาให้ดัลลัสมาวลิกเนี่ยได้เกรด C ลบนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือเดนเวอร์นักเก็ต เดนเวอร์นักเก็ตทำตลาดในช่วงปิดฤดูกาลได้ดีมาก เขาได้ เค ซี พี มาเสริมทัพเป็นมือสามแต้มเป็นมือป้องกัน ได้บูชบาวมาเสริมทัพ เขามองว่า สอง ตัวนี้เป็นอะไรที่เหมาะกับเดนเวอร์นักเก็ตมากๆ เดนเวอร์นักเก็ตขาดผู้เล่นที่จะมาช่วยเล่นเกมรับ ตอนนี้เขาได้จิ๊กซอว์ตัวสำคัญ การเสียมอนเต้มอลลิสไปเนี่ยอาจจะไม่ส่งผลเท่าไหร่ เพราะในปีนี้พวกเขาจะได้จามาลเมอร์เล่กลับมาเสริมทัพนะครับ และก็การเซ็นสัญญาดีอันเดจอร์แดนมาเป็นอะไหล่สำรอง ปีที่แล้วแม้ดีอันเดจอร์แดนเนี่ยจะมีผลงานที่ไม่ดีนัก แต่การมานั่งสำรองโจคิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เขามองว่าเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยได้เกรด B บวกเลยทีเดียวนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Golden State Warriors Golden State Warriors เสีย สอง กำลังสำคัญในรอบชิงชนะเลิศ พวกเขาเสียแกรี่เพตันเซคันและก็ออโต้พอตเตอร์จูเนียร์แต่ว่าในขาเข้าเนี่ยพวกเขาได้ดอนเต้ดิวิเชนโซและก็จาไมเคิลกรีนนะครับ เขามองว่ามันก็น่าเสียดายแหละขาดคนที่มีประสบการณ์ในรอบชิงชนะเลิศ แต่ด้วยค่าเงินของเขา เพดานเงินของเขาเนี่ยมันไม่สามารถเก็บไว้ได้ เขามองว่า Golden State Warriors เนี่ยต้องไปลุ้นกับเหล่าดาวรุ่ง ไม่ว่าจะเป็นเจมส์ไวส์แมน ไม่ว่าจะเป็นมูดดี้คูมิงกาหวังว่าเหล่าเด็กพวกนี้จะเติบโตมาช่วยทีมได้ เขาให้ Golden State Warriors ได้เกรด C นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Houston Rockets Houston Rockets มีการขยับตลาดนี้นะครับ พวกเขาได้ปล่อยคริสเตียนวูดตัวหลักของทีมออกไป ได้ปล่อยจอห์นวอลที่มีปัญหาคาราคาซังกับทีมออกไป และก็ได้ draft สมิธจูเนียร์เขามองว่าการที่ฮิวสตันล็อกเก็ตเนี่ยเทรดออกครั้งนี้จะทำให้พื้นที่ข้างบนเนี่ยมีโอกาสให้กับเหล่าดาวรุ่ง เขามองว่าล็อกเก็ตเนี่ยทำได้ดีมากในตลาดนี้ได้เกรด B บวกนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Los Angeles Clippers Los Angeles Clippers ในปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยพวกเขาจะได้พอลจอร์จกับคาวายเลนาร์ดกลับมา และก็หนึ่งตำแหน่งที่พวกเขาหามาตลอดเนี่ยนั่นคือ point guard ตอนนี้เขาได้จอห์นวอลมาเสริมทัพแล้ว จอห์นวอลอยู่ในร่างที่ดี และก็มันเป็นอะไรที่ดูลงล็อกมาก ขุมกำลังของ Los Angeles Clippers สามารถลุ้นแชมป์ได้เลยทีเดียว การขยับไปดึงจอห์นวอลเนี้ยเขาให้เกรด B เลยนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Los Angeles Lakers Los Angeles Lakers ในตลาดที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามจะปล่อยรัสเซลเวสต์บรูกแต่ไม่สามารถปล่อยได้ และขาเข้าเนี่ยเป็นเหล่าดาวรุ่งเกรด B ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นโทมัสไบอัน ลอนนี่วอลเกอร์ฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สัน จะเห็นได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นแค่ผู้เล่นเกรด B แล้วทีมเลเกอร์ตอนนี้พวกเขาต้องการเป็นแชมป์เลบรอนเจมส์อายุมากขึ้นทุกวัน แอนโทนีเดวิสก็ไม่รู้ว่าจะหายกลับมาสมบูรณ์หรือไม่ ทีมเลเกอร์ไม่ได้ผู้เล่นที่สามารถหวังพึ่งได้ แถมยังเสียมาลิกมังออกไปอีก กลายเป็นว่าลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยเขาให้เกรด D บวกเลยนะครับ เรียกว่าทำตลาดได้แย่มากๆ ทีมต่อมานะครับนั่นคือเมมฟิสกิลลี่เมมฟิสกิลลี่ต่อสัญญายาวกับจามอแลนและก็พวกเขาเสียอะไหล่สำรองในทีม พวกเขาเสียดีแอนโทนีเมลตันการ์ดสำรองที่คอย run เกมต่อจามอแลนและก็เสียคลายแอนเดอร์สันตัวอเนกประสงค์วงในวงนอกของเมมฟิสกิลลี่และในช่วงเปิดฤดูกาลพวกเขาจะไม่มีจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ที่เข้ารับการผ่าตัด นี่อาจจะเป็นปีที่ยากมากๆของเมมฟิสนะครับ เขาให้เมมฟิสเนี่ยได้เกรด C นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยได้ทำการผ่าทีมครั้งใหญ่ พวกเขาได้การเทรดล็อตใหญ่เนี่ยเสียผู้เล่นไปจำนวนมาก เพื่อได้รูดี้โกแบร์เข้ามา การเล่นคู่กันระหว่างคาร์ลแอนโทนีทาวกับรูดี้โกแบร์เป็นอะไรที่ยากเกินจะคาดเดา และก็การขาดหายไปของแพทริกเบเวอร์ลี่เนี่ยพวกเขาไปดึงเอาออสตินริเวอร์มาเสริมทัพไว้ แล้วก็คายแอนเดอร์สันจากเมมฟิสกิลลี่มาเป็นอะไหล่ไว้ เขามองว่าทิมเบอร์วูฟเนี่ยกล้าเสี่ยงที่จะลุ้นแชมป์เขาให้เกรด C บวกเลยนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ New Orleans Pelicans นะครับ New Orleans Pelicans เนี่ยในช่วงท้ายฤดูกาลเขาได้ทำการผ่าตัดทีมไปเรียบร้อยแล้ว ทีมชุดนั้นเนี่ยมีความเข้ากันมากๆ ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ทำการต่อสัญญาระยะยาวกับไซออนวิลเลียมสัน และก็ในสัญญาเนี่ยระบุไว้ว่า ห้ามไซออนอ้วน ห้ามไซออนน้ำหนักเกิน เขามองว่าสัญญาเนี้ยเป็นสัญญาที่ฉลาดมากๆ genius มากๆ ถ้าไซออนไม่มีความอ้วน ไม่บาดเจ็บ ช่วยทีมได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็จะเป็นประโยชน์แก่สโมสรนะครับ เขาให้สัญญาเนี้ยได้เกรด A บวกเลยทีเดียวนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Oklahoma City Thunder Oklahoma City Thunder เป็นทีมแท้งมาหลายฤดูกาลแล้ว ปีนี้พวกเขาได้ draft เชดโฮเกนเข้ามา และก็ต่อสัญญากับลูเกนดอตเขามองว่า โอ เค ซี อาจจะแทงอีกปี เขาไม่สามารถให้เกรดได้ ทีมต่อมานะครับ นั่นคือ Phoenix Suns Phoenix Suns ในช่วงปิดตลาดที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขามีปัญหาคาราคาซังกับดีอันเดเอตัน เขามีปัญหาเรื่องการจะปล่อยไม่ปล่อยทีมนึงจะดึงทีมนั้นจะไม่ดึง และสุดท้ายแล้วดีอันเดเอตันเนี่ยก็อยู่กับ Phoenix Suns ต่อ ซึ่งสื่อเขามองว่านี่คือเรื่องที่ผิดพลาดมากๆ ดีอันเดเอตันมีปัญหาในรอบเพย์ออฟจนทำให้ทีมแพ้ในรอบเพย์ออฟและการที่เขาเลือกอยู่ต่อเนี่ยเขามองว่าบางทีเคมีอาจจะไม่ดีเท่าเดิมแล้ว และก็ตัวที่จะมาเสริมทีมเนี่ยก็ไม่มีการดึงเข้ามาเพิ่ม เขาให้ Phoenix Suns เนี่ยได้เกรด D นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Portland Trail Blazers Portland Trail Blazers ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าขยับทีมได้ดีมาก พวกเขาได้เจเรมี่แกนผู้เล่นที่เล่น power forward ได้ small forward ได้ เป็นผู้เล่นระดับทีมชาติอเมริกา เขาได้แกรี่เพตันเซกันเข้ามาเสริมเกมรับ เขาได้ดาเมลิลาดหายจากอาการบาดเจ็บกลับมา และก็มีแอนโทนีซิมมอนที่เติบโตขึ้นมา และก็ draft แชดอนชาร์ปหนึ่งในผู้เล่นที่มีพรสวรรค์จะเป็นสตาร์ใน เอ็น บี เอ เขามองว่าในตลาดนี้พอร์ตแลนด์ได้เกรด B นะครับทำได้ดีมากๆ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Sacramento King นะครับ Sacramento King ได้เควินเฮอร์เซอร์มา ตัวนี้เขามองว่าเป็นตัวที่ดีมากทำสกอร์ก็ได้เล่นเกมรับก็ดี เหมาะกับทีม และก็ได้มาริกมังมาจากลอสแอนเจลิสเลเกอร์นี่คือดีลที่ดีมากๆ และใน draft นะครับพวกเขาเลือกเอาคีแกนเมอร์เล่ซึ่งมีผลงานได้ดีในซัมเมอร์ลีกเขามองว่าการดึงตัวเข้ามาการ draft เข้ามาเป็นอะไรที่ถูกจังหวะมากๆ เขาให้ Sacramento King เกรด B บวกนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือซานแอนโตนิโอสเปอร์นะครับสเปอร์ได้เสียดาราเบอร์หนึ่งอย่างเดชอนเต้เมอร์เล่ให้กับแอตแลนตาฮอคและก็ได้ asset ต่างๆมานะครับ ซึ่งเขามองว่าสเปอร์เนี่ยทำทีมเพื่ออนาคต เขามองว่าสเปอร์เนี่ยก็รอดูอนาคตไม่สามารถพิจารณาเกรดให้ได้นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือยูทาห์แจ๊สยูทาห์แจ๊สตั้งแต่ปล่อยรูดี้โกแบร์ออกไป เขาได้สิทธิ์ draft จำนวนมาก เขาสามารถสร้างอนาคตได้ ถ้ายูทาห์แจ๊สปล่อยโดโนแวนมิเชลอีกคน และได้สิทธิ์ draft มาอีกหลายสิทธิ์เนี่ย เขามองว่านี่เป็นการผ่าทีมที่ดีมากๆ และทำให้ยูทาห์แจ๊สมีอนาคตที่สดใสนะครับเอาล่ะครับ นี่คือสรุปตลาดเทรดที่ผ่านมา ตลาด free agent ที่ผ่านมา ตลาด draft ที่ผ่านมาในปีนี้ของฝั่งตะวันตก คุณว่าทีมไหนทำได้ดี คอมเมนต์บอกกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ